Mitsubishi F-15 Eagle เป็นเครื่องบินขับไล่ครองอากาศแบบ 2 เครื่องยนต์ โดยพัฒนามาจากเครื่องบิน McDonnell Douglas F-15 Eagle และเป็นรุ่นที่ถูกนำมาใช้ โดยกองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศของญี่ปุ่น F-15J ถูกผลิตภายใต้ลิขสิทธิ์โดยบริษัท Mitsubishi Heavy Industries และมีรุ่นต่อมาได้แก่ F-15DJ และ F-15J Gem 10 ซึ่งถูกผลิตขึ้นเช่นกัน โดยมีญี่ปุ่นเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของ F-15 Eagle รองจากสหรัฐอเมริกา ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมปี 1975 สำนักงานป้องกันประเทศญี่ปุ่น ได้พิจารณาเครื่องบิน F-15 Eagle เป็นหนึ่งใน 13 ตัวเลือกสำหรับการทดแทนเครื่องบินขับไล่ F-104J F-104DJ Starfighter และ F-4EJ Phantom 2 และในเดือนธันวาคมปี 1975 รัฐบาลญี่ปุ่น ได้ประกาศให้ F-15 เป็นผู้ชนะโดยมีแผนจัดซื้อเครื่องบิน F-15J และ F-15DJ จำนวน 187 ลำภายในเดือนเมษายน ปี 1978 ซึ่งบริษัท Mitsubishi Heavy Industries ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้รับเหมาหลัก และได้รับสิทธิ์ในการผลิตเครื่องบินรุ่นนี้